สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านคะ วันนี้ Sribal แม่บ้านตะมุตะมิ อากุอากิ พาเพื่อนๆพี่ๆ ไปเดินตลาดกันค่ะ Sribal ไปเจอของอร่อยนะคะ ของอร่อยที่ Sribal เห็นแล้วก็งงจังงังเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมี ร้านแบบนี้ ที่ก่อนถึงตลาดน้ำแดงของเรานะคะ มีจำหน่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ร้านมะพร้าวปั่นที่ Sribal เพิ่งเคยเห็นนะคะเขาอาจจะตั้งมานานแล้ว แต่ว่า Sribal เพิ่งไปเจอค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สถานที่ที่ตั้งแล้วก็ การค้าขาย ของชุมชน ใกล้ตลาดน้ำแดงของเรานะคะ เดี๋ยว Sribal พาไปดู นี่ค่ะ เดินมาเห็นร้านเล็กๆ Sribal ก็เอ้า ร้านแบบนี้ไม่เคยเห็นมีในตลาดของเรา แต่ตอนนี้มาเห็นกับตาจริงๆค่ะ Sribal เคยซื้อแต่ตลาดอื่นกินนะคะ มะพร้าวแบบนี้วุ้นมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าว น้ำหอมแบบใหม่ๆสดๆแบบนี้นะคะ เคยซื้อแต่ที่อื่นกินนะคะ แต่วันนี้ Sribal ได้ทดลองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะอยู่ข้างในร้านข้างในของเขา สาขาใหญ่อยู่ข้างในนะคะ ข้างในตลาดค่ะ เปิดเพลงเสียงดังลั่น Sribal แปลกใจว่าเอ้าข้างในเขามีสินค้าลดราคามั่ง เขามาดูแวบเดียว เห็นไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ มะพร้าว กองมาหึงมาเลยค่ะ นี่คือการค้าขายในชุมชนของเรานะคะ ที่เขากล้ารับประกันสินค้าของเขาว่าหวานหอมมะพร้าวนี่จะหวานหอมมากเลย ที่ Sribal กินให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ พอได้จิบน้ำมะพร้าวเขาแล้วหนีไม่ออกนะคะพี่ๆเพื่อนๆ จนต้องบอกให้แม่ค้าบอกว่า พี่จะไม่กลับถ้าพี่ไม่ได้ถ่ายทำร้านของเธอ เพราะว่าน้ำมะพร้าวเขาหวานมากค่ะหวานหอมหวานหอมแบบธรรมชาติของน้ำมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอม ทานใหม่ๆปอกมาใหม่ๆเลย Sribal บอกว่าจะเอาแบบนั้นเลย พี่จะกินตรงนี้พี่จะยืนชิมตรงนี้เลย พอชิมแล้วหนีไม่ออกค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอถ่ายทำเลยค่ะ มีวุ้นมะพร้าวกะทิวุ้นมะพร้าวธรรมดา มีพุดดิ้งมีน้ำปั่น นี่ค่ะพุดดิ้งเขาขาย10 บาทเองนะคะ ใครที่ชอบทานพุดดิ้งนะคะปุกละ10 บาทไม่แพงเลยค่ะ ตอนนี้ เขาขายทุกวันเลยนะคะ ที่ Sribal ไปแล้วก็ไปเจอ โอ้โห ตะลึงงันเลยค่ะ ตะลึงเลยค่ะ Sribal ต้องไปใช้บริการบ่อยๆแล้ว พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานน้ำมะพร้าวอ่อน ชอบทานพุดดิ้ง วุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวกะทินะคะ น้ำปั่น น้ำสตรอเบอรี่ปั่น น้ำแตงโมปั่น มาด้านนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ มะพร้าวน้ำหอมแบบสดๆเลยนะคะ กรอกใส่ขวดทำตรงนั้น ทำให้เห็นตรงนั้นเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ การที่เราไปเห็นพ่อค้าแม่ค้าทำตรงนั้นขายตรงนั้น เขาทำให้เรารู้ว่าเขาผลิตตรงนี้จริงๆนะคะ ไม่ได้รับมาไม่ได้ไปซื้อมาจากที่ไหนผลิตตรงนี้ขายตรงนี้ ให้ทุกท่านได้รู้ได้เห็น แต่ขอบอกว่าอร่อยมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ก่อนจะถึงตลาดหนามแดงนะคะ มาจากสำโรงนะคะ ก่อนถึงฝั่งตลาดหนามแดงนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆพี่ๆที่รักทุกท่าน นี่คือการค้าขายแบบครอบครัวนะคะ การค้าขายแบบครอบครัวบริหารกันในครอบครัว 3 คนพ่อแม่ลูก แล้วน้ำมะพร้าวเขาอร่อยมาก เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ถูกใจนะคะ มาแวะซื้อหากันได้ ซื้อทานกันได้นะคะ น้ำมะพร้าวสดๆพุดดิ้ง แล้วก็ วุ้นมะพร้าวกะทิ วุ้นมะพร้าวธรรมดา แล้วก็มะพร้าวสดๆยกลูกก็มีนะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมาก ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆต่อไปนะคะ คลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ทานน้ำมะพร้าวให้อร่อยนะคะ น้ำมะพร้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ช่วยระบบขับถ่ายช่วยล้างลำไส้ น้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ มาจากต้นมะพร้าวจริงๆค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ดื่มน้ำมะพร้าวเหมือน Sribal ได้ทุกวันยิ่งดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ น้ำมะพร้าวมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากค่ะ ทานแล้วได้ชื่นใจ แล้วก็ สมราคาด้วยนะคะ ไม่แพงค่ะ สมราคาของเขา นี่ค่ะ ยืนทานตรงนั้นเลยค่ะ ยืนจิบ ยืนชิมตรงนั้นเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาแวะซื้อแวะหากันได้นะคะ ก่อนจะถึงตลาดน้ำแดงนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ จงโชคดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ